ก็
สวมบทเป็นทนาย
ถือว่าเป็นบทบาทใหม่ๆเหมือนกันค่ะบททนายจริงๆก็ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ความยากอาจจะตรงที่เรื่องข้อกฎหมายหรือว่ามันจะมีฉากที่ต้องขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ
ที่เอ่อเวลาถ่ายซีนนั้นอ่ะค่อนข้างจะยากแล้วก็แบบ
อืม
อาจจะเครียดนิดนึง
แบบนี้ต้องจำเยอะเลยไหมคะพี่สา
เพราะมันยาก ใช่ค่ะแล้วก็พูดเยอะมากแล้วเราห้ามแบบห้ามพูดผิดมันต้องพูดเป๊ะทุกข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยากตรงนั้น แต่ว่าเรื่องนี้สนุกค่ะ คือที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นแบบเล่นดราม่าหนักๆมาเยอะนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวเอ่อแอคชั่นโรแมนติกค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ได้แบบดราม่าหนักมากนะคะ แต่ว่ารับรองว่าสนุกแน่นอน
แต่สำหรับตัวเราไอเนี่ยได้ร่วมงานกับคนที่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้เห็นฐิสาแบบ
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนอะสำหรับปีนี้ก็จะได้เห็นแบบแน่นๆเลยอย่างเงี้ย
ใช่ปีนี้ได้เห็นแน่ๆเลยค่ะด้วยความที่เอออย่างเรื่องเนี้ยถ่ายปิดไปแล้วแต่ว่าได้ on ปีนี้แล้วก็เรื่องเออปีนี้เนี่ยก็จะมีอีกเรื่องที่ได้
อืม
on เหมือนกันนะคะก็ปีนี้ก็ได้เห็นเต็มๆนะคะสองเรื่องแล้วก็สอง character เลยไม่ซ้ำแน่นอนค่ะใครที่คิดถึง
ให้หายคิดถึงกันไปเลยเนอะสำหรับคนที่เรียกร้องอยากเห็นละครเรา
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยตอนแรกคิดว่าเรื่องนี้จะได้ on แต่ว่าได้ on ปีนี้ก็ ดูแน่นๆไปเลยค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างครับพอได้กลับมาถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆแบบเรียกร้องคิดถึงได้ได้ไม่เจอพี่วงพี่วีพี่ต้าคนที่คุ้นเคยบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆ การทำงานของกองนี้ก็สนุกอยู่แล้ว แล้วพอปิดกล้องไปเราก็คิดถึงทุกคนอยู่แล้วค่ะ แล้วด้วยความที่แบบ
อืม
เหมือนเราอยากจะเห็นภาพว่าเออที่เราถ่ายไปมันเป็นยังไง แต่ว่าด้วยความที่เรื่องเนี้ยต้องทำ ซี จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าอย่างเรื่องอื่นอ่ะเออเวลาถ่ายไปเราก็แบบดูได้เราก็เห็นภาพได้
เออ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 
แต่เรื่องเนี้ยมันต้องไปลุ้นอีกทีตอนที่แบบ
on air
on air ว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะเพราะต้องมีการทำ
เออ
ซี จี มีเรื่องเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้อีกค่ะ ก็รอลุ้นไปพร้อมกับผู้ชมทุกคนเลยค่ะ
สำหรับการวางแผนปีนี้ในการรับละครของเราเป็นยังไงบ้างครับพี่สาว
ค่ะ ก็อย่างตอนนี้ก็คือเอ่อที่สามีถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็ใกล้จะปิดแล้วค่ะ
เออ
ค่ะ
ปีเราตั้งใจรับยังไงครับปีละสามเรื่องหรือสองเรื่องแล้วแต่หรือว่าไง
จริงๆจริงๆแล้วแต่
เท่าที่ไหว
เออ
ใช่ใช่ค่ะคือเอ่ออาจจะไม่ได้แบบว่าเลือกรับได้ขนาดนั้นอาจจะด้วยด้วยความที่แบบเอ่อผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็แบบ คือจริงๆผู้ใหญ่จะทยอยส่งมาให้อยู่แล้วด้วยด้วยตามคิวของนักแสดงด้วยเพราะว่าเออเรื่องหนึ่งก็คือไม่ได้เล่นแค่เราคนเดียวไงคะอาจจะต้องมีตัวตัวพระเอกด้วยนักแสดงร่วมคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะใช่
เออ อืม อยู่ ถ้าบทบาท
ก็ต้องดูคิว
แล้วบทบาทที่มันที่หนูอยากจะเล่นแบบอยากท้าทายตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยอ่ะอยากได้เล่นแล้วหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีอะไรที่อยากอีกไหม
จริงๆแนวที่อยากเล่นตอนนี้จริงอยากเล่นแบบ
สลัดค่าความเรียบร้อย
อยากเล่นไลน์
romantic comedy
เออ
บ้างเพราะว่าเจอใช่เจอดราม่าแบบติดกันมาตลอด
เออสายฮา เออก็จริงเนาะ
เออ
คือถ้าถ้าเจอหน้าหนูเนี่ยคือจะเป็นละครดราม่าตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนักๆตลอด
เออ อืม
ด้วยความที่เราบุคลิกดูเรียบร้อย
ใช่
ใช
อะไรอย่างงี้คิดว่าเราไปสายฮาได้ไหมคะพี่สา
่
ก็อยากลองเล่นดูบ้างไง
มัน มันก็มีบทโหดของฐิสาเล่นแต่ก็ยังดูดูไม่โหดอ่ะ
เออ
<laughs> ยังดูเป็นแบบ
ใช่ใช่ไหม
ไปสายฮา
นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีมาบ้างไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เขาแบบเอามาให้เราดูแล้วให้เราแบบ
ยังยังไม่มียังไม่มีมาเลยค่ะ
พิจารณาเลยอืม ก็อ้อนละกัน
ก็จะเจอแต่ แบบดราม่าหนักๆนะคะก็ยังไงก็
อืม
อยากลองดูค่ะ
เออต้องเล่นกับยูโรเป็นสำคัญไหมครับ
ฮะไม่เล่นได้กับทุกคนตอนนี้คือเอาคิวนักแสดง
เออ เออ
พระเอกของช่องเนี่ยให้ได้ก่อนเพราะว่า
เออ
ได้ก่อน
ทุกคนนะคิวแน่นกันทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่ยูโรเขาน่าจะอยากจะเล่นกับเราอยู่นะ
โอ้ไม่หรอกหนูว่าเขาเล่นได้กับทุกคนแหละ
ช่วงนี้กระแสจิ้นวู้
ยังมีอยู่เหรอิ
มาแรงเก น
เอาจริงก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะเพราะว่าเอออย่างที่บอกไปคือเราเคยเล่นละครด้วยกันมาเนาะแล้วก็แบบหลังจากนั้นยังไม่ได้มีละครกลับมาคู่
แต่
อืม
กันอะไรเงี้ยแต่ว่า
แฟนๆก็ยัง
ใช่ยังมีแฟนๆยังชอบคู่เราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
หรือเป็นเพราะเขาหยอดเราเก่ง
ไม่หยอดทุกคนหรือเปล่า
เอ้ย
<laughs> ไม่หรอกนางเขาเรียกว่าอะไรอะ เออ friendly กับทุกคน
เออ
แต่ล่าสุดในไลฟ์พี่นิวหนวดเขาพูดเขาแบบตั้งคำถามว่าแฟนยูโรทศวรรษคือใครยูโรก็มาพิมพ์เองเลยว่าฐิสา
แต่อันนั้นน่ะหนูไม่เห็นไง
เออ
อืมไม่มี
อืม
แต่นี้พวกพี่เห็นแล้วพี่ก็เลยจะมา
คนมาพูดนะ
เอาเหรอคะ
ถาม
เขาพิมพ์มาเองนะ
ใช่
เออ
คะ
อ๋องั้นเดี๋ยวดูเขาไปดูก่อน
เขาแสดงความเป็นตัวตนขนาดนี้ยังไง
อ๋อ
เขาพิมพ์เลยว่าฐิสาแล้วทุกคนก็กรี๊ดลั่นลงเอ้ย
โอ้โหถ้า ถ้าพิมพ์แบบเนี้ยแสดงว่าไม่ได้คิดอะไรหรอก
เอา
เอ้า
<laughs>
เขาอาจจะแบบว่าอยากประกาศหรือเปล่าหรือยังไงที่ถา
ฮะ ไม่คงแกล้งเล่นแหละไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นพี่นิวพูดอะไรด้วยไง
เขาก็จะแซวนั่นแหละ
ต้องไปดูต้องไปดูอ๋อ
เออ
นี่ไงคะพี่นิวพี่นิวหางานให้หนูเหรอ
ใช่มันไปแล้วเมื่อกี้มันบอกแล้วฝากด้วยเออแต่เขามีมาหยอดจีบอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าไง
สร้างงานสร้างอาชีพเหรอ เออ ไม่คือจริงๆอ่ะก็สนิทกันตั้งแต่ถ่ายละครด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
พอเห็นข้อความเนี้ย คิดว่าอะไรเขาแกล้งเล่นหรือไง
ไม่ต้องดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก่อนแต่ว่าแกล้งเล่นแหละ
เออ จะไป ดี เอ็ม ไปถามเขาไหมจะโทรไปถามเขาไหม
แล้วไม่รู้ว่าถามเขาไหมว่าอุ้ยทำไมถึงมาตอบชื่อเราอย่างงี้
ต้องถามพี่นิวก่อนตอนเนี้ยต้องถามพี่นิวอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออ อ่ะตัวต้นเรื่องไม่อยู่จ้า
<laughs> ตัวต้นเรื่องเนี่ย
หายไปแล้ว
เออแต่สำหรับตัวที่สับเปิดใจไหมล่ะ
ค่ะ
แต่คนก็คือเชียร์
ค่ะ
กันเยอะมาก
หรอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเปิดใจไหมก็
แต่ที่มันจริง นอกจากเชียร์ให้มีละครคู่กันแล้วอยากให้คบกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ละครเหรออยากเล่น comedy อ่ะ <laughs> ก็ยังพูดอยู่
ไม่หมายถึงว่าเชียร์ให้มีละครคู่กับยูโรด้วยไงอืม
อือหือ ก็ดีค่ะเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วแล้วก็เออคือคนคนไหนเวลาเวลาที่เราแบบเคยเล่นกับใครเวลาแบบมาร่วมงานกันกันอีกทีมันทำงานง่ายไงเพราะมันสนิทกันมาก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ หรือว่าที่สามไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวว่า
ว่าเขาจีบแบบในการหยอดเขาการจีบ ที่ดังสุดแล้วเนี่ย
อืม
เออ
ตัวแทนนิวหนวดตัวแทน
นั่นน่ะสิ
ตัวแทน
นิวหนวด
นั่นน่ะสิ
นิวหนวด
เออ
ชงเก
เออ่
งชงเก่งอะไรเก่ง
เออ
เออเราไม่รู้ตัวนะ
อืม
เพราะเราก็เล่นเกมด้วยกันออกจะบ่อยเขาอาจ
ไม่นะก็ปกติ
เอ
จะแบบว่าเออ
ใช่ใช่เล่นเกม
อ
นี่คือแบบวิธีการจีบของเขา
เล่นเกม
เออวิธีการเข้าหา
ก็ได้
เหรอ
เรา
เล่นเกมเราก็แบบฆ่ามันอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่น่าจะจีบนะ
<laughs> ฆ่ามันเลย
อย่างนั้นน่ะเพราะว่าเกมตีป้อมไม่น่าจะจีบได้นะ
แล้วตอนนี้เราเนื้อหอมไหม
อะไรนะ
หนูเนื้อหอมไหมตอนเนี้ย
ไม่เลย
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้หนูกำลังจะตุย
เพราะว่างานเยอะ
ไม่เพราะว่าถ่ายละครเช้าแล้วก็กลับดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็เลยไม่มีเวลาเปิด ในการพูดคุยกับใครเหรอ
คือแบบ ถ้าหัวถึงหมอนก็ขอนอนก่อนอย่างเมื่อเช้ายังแทบจะไม่ตื่นเลยค่ะ
อ๋อ เนี่ยอย่างเงี้ยถึงต้องมีแฟนเป็นคนในที่ทำงานที่
ต้องมีคนดูแลใช่ไหม
ต้องมีคนดูแล
เดียวกัน
เอาเหรอ
ที่เดียวกันด้วย
ต้องที่เดียวกันด้วยระบุขนาดนั้นเลย
เออ
จะได้เข้าใจกัน
เออ
เออ
โถ
ง่ายๆ ชง
ขอ
อืม
มาก
สาธุ
เออ
โอเค
ยูโรสเปคเราไหม
ไม่มีสเปคค่ะตั้งแต่แรกแล้ว อ๋ออันนี้ส่งให้ได้อ่ะเออมา
เออ ถ้าเกิดเขาอยากจีบเราเราเปิดทางเราเปิดไหม
ถ้าเขามาจีบอะได้ไหมเปิดใจเปิดอะไร
ให้เขามาจีบก่อนอ่ะ
เออถ้าเกิดเขามาจีบบอกพี่ด้วยนะ
เอออืม <laughs> เอ๊ะ
เออพี่จะถามถูก
ยังไงอะ
หรือว่าจีบอยู่แต่ไม่รู้ตัว
<laughs> เออไม่รู้ตัวเปล่า
หนูหนูจะบอกพี่ๆก็ต่อเมื่อหนูได้แต่งงานแล้วอะ
โอ้โห
โอ้
โอ
นานไป
้ ไม่นานหรอก
พี่ก็ออกจากงานแล้วมั้ง
เอาไม่นานหรอกที่บอกไม่นานหรอก
ไม่ ไม่ไม่นานหรอกคือถ้านานกว่านี้แบบก็อายุก็ไปเรื่อยแล้วนะ
<laughs> อ่ะอยาก
ตั้งเป้าว่าอยากแต่งงานประมาณอายุเท่าไหร่
อ่ะอยากแต่งเมื่อไหร่
ไม่รู้ไม่ตั้ง
อ้าวแล้วก็บอกอยากแต่งงานได้แต่ตอนนี้
ก็พูดไปเรื่อยไง
ตอนนี้ตอนนี้สนุกกับงานเนาะก็คือ
ใช่ใช่ค่ะ
มีงานเป็นแฟน
สุดสุดสุดๆเลยค่ะคือ
ใช่ ปวดถึงหมอก็คือหลับ
ทุกวันนี้ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแทบแทบไม่มีเวลาแบบจับโทรศัพท์อะไรขนาดนั้นเลยค่ะ
ได้
เวลาถ่ายละคร
จับบ้างเนาะเผื่อมีหนุ่มๆ ดี เอ็ม มา
ดี เอ็ม หนูไม่อ่านไง